คุณมีความกังวลอะไรเกี่ยวกับลูกน้อยของคุณ กังวลเกี่ยวกับทุนการศึกษาของลูก เพราะในปัจจุบันปริญญาตรีอาจไม่เพียงพอ จึงต้องจบถึงระดับปริญญาโท ที่ทำงานมีสวัสดิการให้ตนเอง แต่ไม่มีให้ลูก ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับเรา แล้วชีวิตลูกจะเป็นอย่างไร ให้กรุงไทยแอกซ่าคลายความกังวลของคุณ หนึ่ง iGrow เพราะรักไม่ใช่แค่การดูแล แต่เป็นการสนับสนุนให้เขาเติบโตอย่างมั่นคง รับทุนการศึกษาไปจนถึงปริญญาโท อายุรับประกัน สิบห้า วันถึง สิบ ปี ชำระเบี้ยเพียง เจ็ด ปี แต่ส่งลูกเรียนได้ถึงปริญญาโท อายุ สิบห้า ปี รับเงินก้อนคืน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย อายุ สิบแปด ปี รับคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม ปี รับปีละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุครบสัญญาได้เงินก้อนคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย รับรองการจ่ายผลประโยชน์สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง iGrow ให้ความคุ้มครองอุบัติเหตุที่คุ้มค่า เพราะวัยเด็กคือวัยแห่งการเรียนรู้ อุบัติเหตุที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เราจึงเน้นให้ความคุ้มครองเรื่องกระดูกแตกหัก และค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ สาม iGrow ให้คุณหมดกังวล หากลูกน้อยของคุณต้องนอนโรงพยาบาล รับค่าชดเชยรายวันสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทต่อวัน กรณีรักษาพยาบาลนอน ไอ ซี ยู รับค่าชดเชยเพิ่ม สอง เท่า รับผลประโยชน์เงินก้อน ห้า เท่าสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท กรณีรักษาพยาบาลด้วยการผ่าตัด สี่ iGrow คุ้มครองโรคร้ายแรงสำหรับเด็กสูงถึง สิบแปด โรค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ห้า iGrow ไม่ได้คุ้มครองแต่ลูกน้อยของคุณเท่านั้น แต่หากเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แผนการศึกษาและความคุ้มครองของลูกยังคงอยู่ เพราะเราคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยอีกด้วย กรณีผู้ชำระเบี้ยเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง หรือตรวจเจอโรคร้ายแรง สิบ โรค ยกเว้นการชำระเบี้ยตลอดสัญญา ยกเว้นการชำระเบี้ย หนึ่ง ปี เมื่อผู้ชำระเบี้ยทุพพลภาพชั่วคราวสิ้นเชิง หรือเมื่อคู่สมรสของผู้ชำระเบี้ยเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง หก iGrow ให้คุณวางแผนการออมได้อย่างง่ายๆ ด้วยเบี้ยประกันที่คงที่ตลอดสัญญา iGrow ให้ทุนการศึกษาถึงปริญญาโท ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรง ให้ความคุ้มครองอุบัติเหตุ ให้ค่าชดเชยรายวัน ให้ความคุ้มครองผู้ปกครอง จ่ายเบี้ยคงที่ตลอดสัญญา iGrow เติบโตได้ไม่สะดุด